หากย้อนกลับไปเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว ลำห้วยคะคางแห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์มากกว่าในปัจจุบันหลายสิบเท่า ทั้งบ้านจัดสรร โรงงาน หอพักนักศึกษา คือผลจากความเจริญเติบโตของสังคมที่วุ่นวายและเห็นแก่ตัว ขาดจิตสำนึก ขาดความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม สิ่งเหล่านี้ได้เข้ามาแทนที่วิถีชีวิตประมงพื้นบ้าน และกลืนกินความอุดมสมบูรณ์ของลำห้วยคะคางแห่งนี้
ความอุดมสมบูรณ์แต่ก่อนนะ อย่างผมเนี่ย เก็บผักเก็บบัวเก็บอะไรขายเลี้ยงชีพมาเลย แล้วปลาก็หาเลี้ยงชีพมาเลย ไม่เคยได้ไปหาทำมาหากินที่อื่น หากินนี้ตลอดตั้งแต่เกิดเลยนะ มันก็เสียมันยากเลยตรงเนี้ย มันจะใช้จะทำอะไรก็ยากจะอาบมันก็ยากเพราะว่ามันลงไปอาบมันก็คัน
แต่ก่อนก็ มีการ ใช้น้ำเป็นปกติ กุ้งหอยปูปลาอยู่ได้ นะครับเพราะว่า มันไม่มีพวกสารพิษพวก สิ่งปฏิกูลต่างๆก็ยังไม่มากมายแล้วคนชุมชนก็ยังไม่ แน่นขึ้นมานะครับ
จากความเดือดร้อนเหล่านี้จึงทำให้ชาวบ้านประมาณ 5-10 คน รวมตัวกันเป็นกลุ่มอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจัดทำโครงการฟื้นฟูและอนุรักษ์ลำห้วยคะคางและห้วยยางเพื่อสุขภาพชีวิต เพื่อหาทางป้องกันสารลำห้วยคะคางให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ เป็นสายน้ำหล่อเลี้ยงชีวิตคนตำบลเกิ้งเช่นในอดีตที่ผ่านมา โดยได้รับการสนับสนุนทุนจากสสส.เพื่อขับเคลื่อนโครงการให้บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมาย
เงินทุนของสสสที่ได้มาจะแบ่งเป็น สองอย่างนะครับสองเรื่องก็คือเรื่องหนึ่งก็คือกิจกรรมการรณรงค์ประชาสัมพันธ์คือการปลุกจิตสำนึก อย่างเช่นทำแผนพับออกสปอร์ตโฆษณา ป้ายประชาสัมพันธ์ รถแห่อย่างเงี้ยเพื่อรณรงค์ให้ชาวบ้านเขารู้ว่าน้ำมันเสีย กิจกรรมที่สองก็คือกิจกรรมเรื่องของให้ชาวบ้านเขา มีส่วนร่วม ก็คือ ทำน้ำหมักชีวภาพขึ้นมาซึ่งเป็นกิจกรรมที่ ดึงดูดเป็นแรงดึงดูดใจให้ชาวบ้านเขาเข้ามาครับ เทลงไป เนี่ยเมื่อ45 วันแล้วผักมันจะ
การทำน้ำหมักชีวภาพจุลินทรีย์ถูกถ่ายทอดให้กับชาวบ้านและถูกแจกจ่ายไปยังชุมชนพร้อมกับแผ่นพับประชาสัมพันธ์เพื่อรณรงค์ให้ชาวบ้านเกิดจิตสำนึก
มันเสียพวกกินเหม็นแล้วก็
และร่วมใจกันอนุรักษ์ลำห้วยคะคางและห้วยยางส่งผลให้สภาพของแม่น้ำดีขึ้นฟองที่เกิดจากการเน่าเสียของน้ำลดลงการเปิดปิดประตูระบายน้ำของกรมชลประทานก็ฟังเสียงจากชาวบ้านมากขึ้น
ปูปลาเฮาที่
จากการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ ที่ต่อเนื่องมาทางออกอากาศก็ทำให้หน่วยงานทางภาครัฐ ได้เห็นความสำคัญของโครงการนี้เทศบาลเมืองมหาสารคามเขาก็มีกำหนดเป็นนโยบายสาธารณะขึ้นมาโดยเฉพาะห้วยคะคางเนี่ยต้องให้ความร่วมมือกับกลุ่มชาวบ้าน
ตั้งแต่ทางราชการเข้ามาช่วย แล้วก็ว่าดีขึ้นนะครับก็พอปูปลามีอะไรพอได้ให้พี่น้องชาวบ้านแล้วก็ตามข้างลำห้วยพอจะได้หาพอได้เลี้ยงครอบครัวนะครับ
น้ำมันก็ไม่เน่าไม่เหม็น ถึงเหมือนแต่ก่อน แล้วก็ยังมีใสบ้าง ก็ดีใจนะ จะลงหาปลามันก็ ไม่กระเดียกอ่ะ
การแก้ไขปัญหาต่างๆ จะสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อภาครัฐและชุมชน พร้อมใจกันที่จะเข้ามามีส่วนร่วม ดังเช่นชาวบ้านวังน้ำเย็นในตำบลเกิ้ง ที่มองเห็นความสำคัญในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และหันมาดูแลลำห้วยคะคาง เพื่อดำรงไว้ซึ่งอาชีพและวิถีชีวิตแบบเอื้ออาทรให้ยั่งยืนตลอดไป และนี่คือความสุขของคนคะคาง ที่เกิดขึ้นจากการคืนชีวิตให้สายน้ำแห่งนี้
สนับสนุนโดย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ